เบิร์ดจุกอกด่าไม่ออกโดนชาวเน็ตซัดเละยิ่งกว่าปลิง อยู่ดีๆก็มีเรื่องราวมากวนใจให้ขุ่นมัวอีกครั้งสำหรับเบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโม นิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับ ที่ล่าสุดได้อ่านโพสต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งที่โพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงว่า ยิ่งกว่าปลิงก็ไอเห็บนี้แหละ มีลมหายใจ ยันจากไปเจ็ดเดือน วันๆเอาแต่เกาะชื่อเสียง กลัวแสงไปไม่ถึงหรือไง ไม่เคยจะช่วยทวงความยุติธรรมให้คนอื่นช่วยกันค้นหาความจริงความยุติธรรมให้ แต่พวกรักแต่ปากไม่ละอายไม่รู้สึกอะไรเลยบ้างหรือไง แฮชแท็ก save หมอธวัชชัย แฮชแท็ก save อัจฉริยะ แฮชแท็ก แตงโมต้องได้รับความยุติธรรม โดยหนุ่มเบิร์ดได้นำโพสต์ดังกล่าวมาแชร์ใน ไอ จี Story พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่า มีคนส่งมาให้ดู ไม่รู้จะหาคำด่าว่าอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ